มาดูเมื่อวานนี้กับพิธีพระราชทานเพลิงศพสารวัตรศิวกรนะครับ มีญาติพี่น้องมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ รวมไปถึงเพื่อนร่วมรุ่นที่เตรียมที่โรงเรียนเตรียมที่เรียนมาด้วยกันนี้นะครับ มาร้องเพลงส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายครับ เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจนะครับ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรศิวกรนะครับ ร้องเพลงสนสามพราน เป็นการส่งดวงวิญญาณของสารวัตรศิวกรครั้งสุดท้ายในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุบางเขนนะครับ แล้วหลังจากนั้นมีการเคลื่อนร่างของสารวัตรศิวกร รอบเมรุสามรอบ และพอครบสามรอบก็เคลื่อนลงศพขึ้นสู่บนเมรุเพื่อทำพิธี เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองต่อมาเป็นประธานนะครับ แล้วบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ไม่ว่าจะเป็นญาติตำรวจหลายนายเนี่ยในช่วงพิธีนี้น้ำตาไหลกันตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมด้วยความอาลัยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาบตำรวจธนโรจน์ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกน้องของสารวัตรศิวกรโดยตรง เมื่อวานนี้ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้จริงๆครับ
ร้องไห้ตลอดเลยนะคะ เช่นเดียวกับจ่าสิบตำรวจพิทักษ์มาลาทองค่ะ ก็เป็นหนึ่งในตำรวจที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรแบงค์นะคะ
จากกันตา เป็นซึ่งเครื่องบูชาคุณแผ่นดิน
น้ำตาคลอแล้วอ่านบทกลอนที่ร่วมกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านคำประพันธ์แต่งขึ้น
แม้สิ้นชีพก็ยัง
เพื่อไว้อาลัยในพิธีค่ะ
ไม่สิ้นชื่อ
บอกว่าอ่านแล้วก็นึกถึงวันเวลาที่เคยทำงานร่วมกัน
ต่างเลื่องลือตำรวจกล้า
สารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรศิวกรเป็นคนตรงไปตรงมาไม่เคยใช้ระบบทางลัดในการขึ้นตำแหน่ง
พาถวิล จารึกนามศิวกร
รู้สึกเสียใจมากนะคะ ที่ต้องสูญเสียผู้บังคับบัญชาที่ดีไปหนึ่งคนค่ะ
แม้สิ้นชีพก็ยังไม่สิ้นชื่อ ต่างเลื่องลือตำรวจกล้าพาถวิล จารึกนามศิวกรโลกได้ยิน ชีพเสียสิ้นศักดิ์ศรีอยู่คู่ชาติไทย
จริงเลยนะครับ
ส่วนตัวของสารวัตรสิวท่านเป็นคนตรงไปตรงมาครับ
อย่างที่ผมได้นำเรียนท่านพลโทพรชัยคล้ายคลึงนั้น
ทำงานท่านจะมุ่งมั่น
มีความผูกพันกันมากนะครับ
มุ่งมั่นในความซื่อสัตย์ครอบครัวทีมงานหนึ่งสี่ทุกท่านรักสารวัตรเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ จะห่างแค่กายแต่ว่าจิตใจเลือดความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ยังคงอยู่กับพวกเราตลอดไปครับ
เมื่อวานนี้นอกจากเพื่อนร่วมรุ่นนะครับเพื่อนๆที่เป็นตำรวจด้วยกันมาร่วมงานแล้วทางผู้บังคับบัญชานะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
คนเราเนี่ย เรื่องเดียวเนี่ยมันไม่ทำให้ มันต้องมีเรื่องหนึ่ง
ครับ
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
เรื่องสอง แล้วก็มี จุดแตกหัก
ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสารวัตรแบงค์บอกว่าการสูญเสียครั้งนี้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงรวมไปถึงเพื่อนข้าราชการตำรวจแม้กระทั่งอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณไปแล้วหลายท่านรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนพูดตรงกันว่า จะต้องรีบกวาดล้างข้าราชการตำรวจที่ไม่ดีให้หมดไปจากวงการตำรวจนะครับ
อืม
ท่านบอกเลยนะครับท่านเป็นคนที่ได้อยู่กับสารวัตรแบงค์จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตก่อนที่สารวัตรแบงค์จะสิ้นลมหายใจ ท่านเอามือลูบที่หัวแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าพี่น้องในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะคืนความยุติธรรมให้กับสารวัตรแบงค์ครับ
พูดกับ สารวัตรสิว ตอนที่ถอดเครื่องหายใจแล้วเนี่ยนะครับผมบอกว่าพี่ๆน้องๆนะผมเอามือเนี่ยลูบหัว นะครับ พี่ๆน้องๆจะทวงความเป็นธรรมให้นะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ทวงให้เขาแล้วไปส่วนหนึ่งนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับก็ต้องว่ากันต่อนะครับ
มันมีอีกหลายปมที่จะต้องไปสืบเพื่อคืนความยุติธรรม
อืม ค่ะ
ให้กับสารวัตรแบงค์เลยนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย
คนเราเนี่ย เรื่องเดียวเนี่ยมันไม่ทำให้
จริงๆเรื่องของส่วยรถบรรทุกเนี่ยถูกตั้งคำถามมาตั้งแต่วันแรกๆอยู่แล้ว
มันต้องมีเรื่องหนึ่ง เรื่องสอง
อืม
อืม
ว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่เพราะว่า
แล้วก็มี จุดแตกหัก ของ
ตัวของสารวัตรแบงค์เนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้จัดการดูแลเรื่องของส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกในพื้นที่นครปฐมแล้วมันก็สอดคล้องกับการที่กำนันนกเนี่ยมีรถบรรทุกเป็นร้อยคันน่ะ
ของการที่จะเกิด
ใช่ครับ
แล้วรถบรรทุกของกำนันนกเองเนี่ยคุณผู้ชมครับก็น้ำหนักเกินเพราะฉะนั้นพอเอารถออกมาวิ่งเนี่ยแน่นอนครับมันผิดกฎหมาย
อืม
แล้วพอเจอตำรวจทางหลวงที่เขาตรงไปตรงมาเนี่ยเขาก็เรียกจับใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยเรื่องนี้ครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็บอกว่าเรื่องของส่วยรถบรรทุกอ่ะมันมีผลจริงๆแล้วพอรถบรรทุกของกำนันนกที่มีเป็นร้อยคันมันผิดกฎหมายเนี่ยสารวัตรสิวก็คือสารวัตรแบงค์ที่เขาไม่ยอมไง
อืม
ที่ผ่านมาก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้เพราะว่าก็ตรงไปตรงมาตามข้อกฎหมายนะครับแล้วหลังจากนั้น
อืม
พอกำนันนกมีปัญหาเรื่องถูกจับเกี่ยวกับรถบรรทุกเนี่ยพยายามที่จะส่งซิกหรือว่าขอเสนอในการจ่ายส่วย
อืม
ให้กับสารวัตรแบงค์แน่นอนมาเจอตำรวจตรงฉินเขาไม่เอานะฮะไม่มีนอกไม่มีในเพราะฉะนั้นก็ปฏิเสธนะครับแล้วกลายเป็นว่าเรื่องส่วยเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งปมและที่แบบว่าอ่ะกำนันนก
ค่ะ
เคยขอกับตำรวจนายอื่นได้มั้งแต่
ครับ
อืม
ขอกับตำรวจนายนี้กับสารวัตรแบงค์ไม่ได้
ค่ะ
นี่เป็นปมหนึ่งละที่มันตั้งต้นทีนี้พอมีการจัดงานเลี้ยงปุ๊บเห็นว่าทางผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเนี่ยก็เลยโทรตามให้สารวัตรแบงค์มาร่วมงานเลี้ยงอ่ะมากินเลี้ยงกันหน่อย
อืม
เผื่อจะได้เข้าอกเข้าใจปรับความเข้าใจกับกำนันนกคุณผู้ชมกำนันนกก็เลยใช้โอกาสนี้ในการที่เจอสารวัตรแบงค์ในงานเลี้ยงมาขอโยกย้ายตำแหน่งให้กับหลานอีก
อืม
อืม
ซึ่งตามข่าวเราก็รู้อยู่แล้วว่าสารวัตรแบงค์ไม่ให้
ครับ
ค่ะ
มันต้องรอการเกษียณมันต้องดูผลงานตามวาระตามระเบียบเท่ากับว่าขอโยกย้ายตำแหน่งให้หลานรอบสองก็ถูกปฏิเสธ
สอง รอบแล้วนะ
สองดอกนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเอาอีกดอกหนึ่ง
ค่ะ อืม
ไม่รู้คุยกันในท่าไหนเห็นว่ามีการดวลเหล้ากันสุดท้ายกำนันนก แพ้สารวัตรแบงค์ครับ
อืม
กลายเป็นว่าแพ้ถึงสามรอบสามอย่างทำให้กำนันนกเสียหน้าอย่างรุนแรงครับ
เบื้องต้นเนี่ยผมสืบประเด็นอยู่เรื่องของลดน้ำหนักของ ของกำนันนกเนี่ยมีเยอะแล้วก็แบกก่อนหน้าที่เราพูดคุยเนี่ยมันก็มีประเด็นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับเรื่องของการขอคุยขอเคลียร์แต่สวัสดิ์สิวอ่ะไม่ไม่ยินยอมพอไปเรื่องของการ คุยเรื่องขอตำแหน่งวันนั้นอีกก็ยังไม่ได้รับ ความร่วมมือตอบนะยอมจะให้ตำแหน่ง แล้วยังพอพอพอตรงนั้นไม่พอใจไปสองเรื่องแล้วก็มากินเหล้าดีกว่านั่นกินสู้สารวัตรสิวไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องที่สามที่มันแบบว่าคนเสียหน้าไม่ได้มันก็เลยนั่นไปนะครับ
อืมพลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุในฐานะผู้บังคับบัญชาของสารวัตรแบงค์นะคะ บอกว่าการที่สารวัตรถูกเรียกไปเจรจาเรื่องส่วยรถบรรทุก และการโยกย้ายตำแหน่งโดยมิชอบ ถือว่าเป็นการคุยเรื่องหน้าที่ราชการ และการที่สารวัตรแบงค์ปฏิเสธก็ถือว่าทำหน้าที่ตำรวจน้ำดี จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตแล้วค่ะ
อืมอ่ะคุณผู้ชมครับชีวิตของสารวัตรแบงค์เนี่ยจะต้องไม่สูญเปล่านะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังขยับ
อืม
เพื่อที่จะเปลี่ยนครั้งเนี้ย เปลี่ยนวิกฤต ให้มันเป็นโอกาสในการที่จะปฏิรูปโครงสร้างได้ไหมเรื่องต่างๆที่มันอยู่ใต้พรมเรื่องของผู้มีอิทธิพลต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
หวังว่าจะจัดการอย่างจริงจังนะครับวันนี้ถ้าเราเสียตำรวจน้ำดีไปหนึ่งนายเนี่ยเราควรจะต้องได้อะไรกลับคืนมาบ้าง
อืม
กับวิกฤตปัญหาที่เกิดขึ้น
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.